โอ้ย ไม่ยังไงแม่
ปู
ฮะ
ลาบกะปู
อ๋อกระปูคือเป็นนั่นนั่น
เป็นว่าเอา
คือเป็นตัว
เอาออกเลย
มามีอย่างนี้อีอย่างนี้มันเป็นยังไงนี่
มันก็มันกะปูเนาะตำแล้วก็ปั้น
ป๊าดคือดูเฮ็ดแต่
โอ้ยแม่เทละมือสอยผู้เด้อ
กระปูโอ้ย อีกระปู
มือเราจะสอยเลย
ย่าสิลาบกระปูบ้านนี้
หอมมา ไปซื้อหอมไปซื้อ
ลาบกระปู
น้ำมันมาให้เลย
ฮะ ลาบกระปูวะติ
เออ
ป๊าดจนเหลืองเอาตัวอย่างเช่น งับ
มือแล้วน่ะจนสอยเบิดกระปูตัวนี้ไง
ว่า
แล้วตำตำแล้วก็ปั้นวันนี้แล้วก็อองมันก็แล้วก็ควักใส่
เอ๊ะมาก็ได้ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ใส่จังได๋บัดนี้
ใส่ข้าวคั่วหอมๆวะ
แซ่บเลยติ
เออไปซื้อ
มันคือแล้วๆของท่านแม่เขาเจ้า กองเอาบ่
กองแล้วก็อุเอาจนมันแข็งพูน เจ้าก็เอาใส่ตู้เย็น
ว่าแม่นอีกระปูเป็น100 200ตัวพุ่นมานี่
โอ้ยเป็นกระสอบพุ่นเลยเนาะ
ป๊าดอีกระปูเป็นกระสอบ
เราก็ไม่ได้เฮ็ดหลายเราก็เฮ็ดมือละก็วิ่งเข้ามาให้แม่เทวานะ
เอออีกระปู เบิดนี่อีกระปูนี่มันปูมันบ่นี่เขาเอิ้นนี่
อืม
มันปูของแท้เบิ่งพี่น้อง นี่มันปูของแท้ยายสิก้อยสู่กิน
ลาบ
ลาบบ่ ลาบคือลาบเนื้อลาบก้อยนี่บ่
เออก็ลาบเอาข้าวคั่วหอมใส่
อ๋อ ข้าวคั่วหอมๆใส่ว่าซั่นยายว่า
โอ้โอ้โอ้
เอาไปอยู่วัดวะ ของฝากกลับมาเพียบยายสิ ได้หยังแน่ข้าวจักกระสอบ
เออก็หลายสอบอยู่แล้ว
โอ้ ได้ข้าวปานมาเฮ็ดนาบาดนี้ หน่วย ป้องกันทีมงานไปใกล้ยายก็บ่ได้ ตัวเล็ก ปิ้งปลาครับปลาแห้งบ้างสามหมอ หมู่มาฝาก ไปหาเองบ่ปลาเฮ็ดจังได
เร็ว
มีแต่หมู่ให้
เจ้าก็ อันพ่อวีเราไปตึกเอามาคั่วใส่ตู้เย็นเรียกบัตรมากระตากเขาเลย
เออ โอ้ ตากเอา ปิ้งปลายาย กับตำเจียว ปลาตาตำแซ่บ ปาดผักยังบัดนี่แม่ดิ
ผักกระจอง
เฮ็ดจังได๋กี้จังเอามาแต่สิได้คือคักแท้นี่โอ้ยยายว่าไงดูคัก
มาแต่ห่วยพู้นแล้ว
พูดน่ะดูคักครับลวกกินกับแจ่วบ่
เออบ่ลวกกับสุกแล้ว
คักกว่านะฮะ ซุปเอาบ่
อ่า
ยายเฮ็ดแซ่บเลยครับซุปคักอีกระปูมาแต่สิได้คือบ่นี่บ่อันที่เพิ่นเฮ็ดไอ้ปูนี่บ่แม่
เอออันนี้ล่ะเพิ่นเอา
เพิ่นเฮ็ดจังไดเอามันหม่องใดล่ะ
มัน เอาก็ได้ออกมันนี่แล้วก็ตำ
ออกมาแล้วก็มาตำ
ตำเอิกมันตำแล้วก็ปั้นเอา
ปั้นเอาน้ำ
ออกเอาเพราะว่าเฮ็ดง่ายๆเด้อ
ว้าโอ้เฮ็ดยากเลยเนาะอีปูมันนะครับก็จะได้กินกัน
เออบัดนี้ก็มาอุ
มันปู
เอาแล้วก็
เออ
เฮาก็มาก้อย
ช่วยจะได้กินมันปูนี่บ่ได้ธรรมดานะ
เออ
ได้เบิ่งนะพุ่น อ่านได้สิก้อย มันปู ก้อยมันปู ป๊าด ตัวนี้ได้ปลาดีครับ
ก้อยกับปู เพื่อจะได้มือสดสวยเลย
มันปูครับพี่น้อง ใส่หอม ใส่ข้าวคั่วเข้าไป คือก้อยลาบเนื้อนี่บ่
เออ
อ๋อ แซ่บแล้วเนี่ยเนาะ ใส่บักพริกเข้าไป หั่น บักพริกข้าวคั่วตำเข้าไปแล้วก็คนใส่กัน ใส่บักนาวอยู่บ่แม่
นี่แหละ บ่ใส่ ซีเบิ่งซะก่อน
ยายสิก้อยลาบ ลาบปูนาว่าซั่น ส่วนจะได้กินตัวนี้พี่น้อง พูดอะ เอาบักพริกตำลงไป เบิ่งใกล้ๆ โอ้ย เอาคนบาดนี้ พูดอะ ปูนา ใส่เครื่องเทศเข้าไป ใส่เครื่องลาบก้อยเข้าไปครับ เบิ่ง ลาบปูนาว่าซั่น ใส่ข้าวคั่ว บักพริก น้ำปลาเข้าไป ส่วนที่ได้เป็นตอนแบบนี้นี่ เบิดปูเป็นกระสอบว่าซั่นเพิ่นว่า ยาย เพิ่นน่ะ แซ่บหลาย เสียงตำหยังน้อปอกๆ ยายนี่ ฮะ
ซุปผักกาดจอง
ซุปผักกันจอง ป้า ซุปผักกันจองเคยกินบ่บ่ได้ โอ้ย ยายเฮ็ด เอาซิมบ่บัดนี้ ซิมมึงดูแซ่บอยู่บ่ ซิมมึงดูล่ะ ซุปผักกันจองว่าซั่นยายว่า เสียงดังปอกๆ ปอกๆ มา แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ คักเนาะ ยายก็ได้ ใส่เบิ่งซิมมึงดู ใส่เบิ่ง โอ้ ซุปผักกันจองว่าซั่นแม่ เวลา ตักนะยายเนาะ เอาซิม โอ้ย คนเลี้ยวแซ่บ แซ่บขนาด เบิดแต่เช้าพุ้น แต่ตี 5 ยังบ่แล้วอยู่ 3 โมงแล้วก็ได้ อ๋อ มีหยังอีกบาดนี้ ฮะ
น้อยจนสม
ส้มปลาน้อยจนส้ม โอ้ย มีแต่แนวกินแซ่บๆ บรรยายของเนี่ย ส้มปลาน้อยจนส้ม ว่าติเอาใส่ในตู้เย็นบ่
เออ
โอ้ย ส้มปลาน้อยจะตากแดดแล้วแม่
ได้แดดก็แค่เดียวก็แล้ว
เออ เมนูสุดเด็ด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่ส้มปลาน้อยพี่น้อง ยาย
ซื้อเนาะ
ได้มาใส่ละแม่
สามหมอพุ่นแล้วเนาะ
สามหมอ หมู่ให้บ่
เออ แม่ที่เห็นดิ
คือมีแต่หมู่ให้แท้ คือบ่เอาให้หมู่แน่
เอาหมู่ได้บ่มีให้
<laughs> เอาซิมแซ่บอีกบาดนี้
ตะไคร้ก็บ่มี
ยายเฮ็ดหยังอีกนี่
เอาก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นได้บาดนี้ บุ้ย ห้องแนวบาดนี้ เอ้ย พูดนะ สุดสาครกินข้าวกับหยัง
ป่นกะปู
ง่วย คือป่นกะปูยายสีมื้อเช้านี่ คักแล้ว ยายสิเฮ็ดขนมจีนตอนเที่ยงครับ เบิ่งน้อง เบิ่งพุ่น โยโย่โยโย่ไปโลดพุ่น โอ้ คุณสุดสาคร เอ้ย คักกันหยัง เอ้ย ยายสีเพิ่นคุยโทรศัพท์กับยายเหลี่ยมบ่ บอกวิธีการเฮ็ดขนมจีนบ่ คือโคตรให้ขนมจีนนี่ ขนมจีนหยังนี่ ปลา อุ้ย ใส่ตีน เฮ็ดเอง เฮ็ดเป็นเบิดอยู่ซั่น โอ้ย ยาย บ่ายยังบ่เซาอยู่ครับ ยังเฮ็ดแนวกินตอนบ่ายต่อบางแหน่
ยุติ ปิดบัญชีเลย
ปิดบัญชีแล้ว
เออ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้ว
ตัว
มื้อแลงก็แล้วจะไปสิหากิน
เออ ก็ได้ของไหนครับ ยายก็ได้ คุยโทรศัพท์แล้วเฮ็ดขนมจีนนำ แซ่บอยู่บ่น้อยายเหลี่ยม <laughs> ก็ได้ขนมจีน น้ำขนมจีนยายมาครับ
ก็แซ่บอยู่แล้วเราอะ
โอ้ย บุบบับบุบบับเลย ขนมจีนใส่ตีนไก่บ่ได้สับ ตีนมันออก คักโพด พุดา แซ่บปานหยัง กินแขนทีละแบบยังแซ่บ
แล้วมัน
เอาแบบนี้แหละ
ว่า อันนี้มันก็
เปื่อยอยู่ ส่ำนี้แหละแซ่บอยู่นี่ เห็นไหม
มีแข้วทุกคนเลยล่ะ
เออ เออ มีแข้วเบิดทุกคนเลย ยำเอาสัญญาว่า คักแท้